ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้เห็นปรากฏการณ์คนบันเทิงและเหล่าซุปตาเมืองไทยออกมาประกาศขายทรัพย์สินส่วนตัวกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรูคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองหรือที่ดินผืนงามอาทิบอยพิสนุที่ประกาศขายบ้านหรูราคา เจ็ดสิบ ล้านบาท แมทภีรนีย์กับที่ดินติดแม่น้ำเจ้าพระยาหรือจะเป็นหม่ำจกมกที่ประกาศขายที่ดินทำเลทองเช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นการขยับขยายเพื่อการลงทุนใหม่ๆหรือการจัดสรรพอร์ตสินทรัพย์ให้เหมาะสมกับช่วงเวลาล่าสุดอีกหนึ่งคู่รักสายสตรองหญิงรฐาโพงามและสามีหนุ่มตุลตุลยเทพก็เป็นอีกคู่ที่ขยับตัวแรงออกมาประกาศขายที่ดินผืนสวยขนาดใหญ่ในอำเภอปากช่องทำเอาเหล่านักลงทุนและแฟนคลับให้ความสนใจเป็นอย่างมากรายละเอียดที่ดินหญิงตุลปากช่องเขาใหญ่ที่ดินผืนนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปอดของเมืองไทยอย่างปากช่องโดยหญิงรฐาได้เผยข้อมูลผ่านแคปชั่นสุดเรียบง่ายแต่ชัดเจนว่านอกจากความน่าสนใจของทำเลแล้วหญิงยังทิ้งท้ายด้วยแฮชแท็กประจำตัวที่ทำเอาหลายคนต้องยิ้มตามอย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้สิวะอีหญิงสะท้อนถึงพลังในการทำงานและบริหารจัดการธุรกิจในสไตล์ของเธอ สำหรับผู้ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของที่ดินผืนสวยทำเลศักยภาพนี้หญิงรฐาแจ้งให้ติดต่อผ่านผู้ช่วยส่วนตัวคุณมดที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สอง สี่ เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่จริง